วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้การทำน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสู้โควิดภายในหนึ่งนาทีมาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่สมุนไพรลงไปเลย ลำดับแรกเป็นขิงและกระชาย ต่อจากนั้นตามด้วยกระเทียมและหอมแดง จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดงเพื่อความกลมกล่อมของรสชาตินะครับแล้วแต่เราจะชอบว่ารสหวานแค่ไหนแต่อย่าใส่มากนะครับ และเพิ่มความกลมกล่อมมากขึ้นก็ใส่เกลือลงไปเลย คนให้เท่ากันนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการนี้ในการต้มในกาน้ำร้อนไฟฟ้าได้นะครับ จะได้ง่ายในการเท แต่ที่สำคัญเราต้องดื่มนะครับดื่มตอนอุ่นๆร้อนๆนี่แหละกำลังดีเลยรับรองว่าโควิดสู้ไม่ได้แน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หากถูกใจกด subscribe ติดตามได้ในช่อง YouTube หรือเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ และขอพระเจ้าทรงอวยพรปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนพ้นภัยจากโควิดนะครับบ๊ายบาย